สวัสดีครับหมอไว้นะครับผมวันนี้นะครับผมมาเจาะลึกดวงนะฮะในช่วงครึ่งปีหลังนะครับทั้ง 12 ราศีราศีไหนดีราศีไหนดวงแย่ที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยครับ ในดวงในครึ่งปีหลังจะมีแนวโน้มในเรื่องของปัญหาและอุปสรรครุนแรงเหมือนกันเพราะว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรเนี่ยเดินถอยหลังนะครับดาวเสาร์เดินถอยหลังเพราะฉะนั้นจะต้องรอบคอบในเรื่องของการตัดสินใจนะครับและระวังในเรื่องของคนนะครับเพราะว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ชาวราศีมังกรจะพบปัญหาเยอะแต่ว่าในเรื่องของการงานกับการลงทุนกลับกลายเป็นสวนทางกันนะครับเรียกว่ามีสิ่งใหม่ๆมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะรวมไปถึงในเรื่องของการงานจะมีจุดเด่นมากๆในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะฮะจะค้นพบในเรื่องของโอกาสใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของชาวราศีมังกรไปเลยนะครับหลายคนที่อยากจะเริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจใดๆนะฮะในช่วงครึ่งปีหลังถือว่าทำได้ดีเพราะว่าตำแหน่งของดาวพฤหัสก็ยังโคจรอยู่ในตำแหน่งเรือนปุตตะแล้วก็เรือนการงานในรอบหลายๆปีเนี่ยชาวราศีมังกรจะได้ตำแหน่งเรือนการงานดีเท่านี้ยากแต่ว่าพอเรามีโอกาสดีตำแหน่งสูงถูกขยับขยายผู้ใหญ่เล็งเห็นในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกลับกลายเป็นว่าเป็นปัญหาในเรื่องของคนในองค์กรที่อยู่ในระดับเดียวกันเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังในเรื่องคนที่อยู่ในระดับใกล้กันตรงนี้อาจจะเป็นผลกระทบในช่วงครึ่งปีหลังครับ หลายคนที่ลุ้นนะฮะในช่วงครึ่งปีหลังเนี้ยเกณฑ์ดวงชะตาจะเด่นในเรื่องของบ้านรถที่ดินธุรกิจนะฮะอันนี้เป็น keyword หลักของชาวราศีกุมภ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าดวงของชาวราศีกุมเนี่ยครับมีแผนมีเป้าหมายนะฮะในการที่อยากได้ความมั่นคงในชีวิตซึ่งตรงนี้จะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไปในตำแหน่งของดวงเนี่ยฮะก็คือมีดาวเสาร์ยังโคจรทับราศีกุมอยู่ก็ยังต้องระมัดระวังรอบคอบในเรื่องปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเพราะว่าเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรทับดวงนั่นแปลว่าราศีกุมก็จะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับตรงนี้เป็นจุดที่ต้องดูแลส่วนในเรื่องการเงินนะครับถือว่าแนวโน้มค่อนข้างดีเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยยังโคจรอยู่ในตำแหน่งเรือนของความก้าวหน้าความสำเร็จนะครับราศีกุมมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะฮะในรอบหลายๆปีนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในราศีที่อยู่ในอันดับต้นๆที่จะได้เงินก้อนของครึ่งปีหลังนี้ครับ สำหรับชาวราศีมีนนะครับดาวประจำตัวเนี่ยคือดาวพระพฤหัสในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะมีช่วงที่ดาวพฤหัสเดินถอยหลังก็จะส่งผลทำให้ชาวราศีมีนนะครับมีผลกระทบในเรื่องของคนอย่างแน่นอนราศีมีนไม่ว่าคนไหนก็ตามนะครับผมที่กำลังทำงานร่วมกับคนอื่นมีหุ้นส่วนหรือว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันต้องระมัดระวังรอบคอบเพราะว่าการที่ดาวประจำตัวของตัวเองนะครับเดินถอยหลังนั่นแปลว่าจะมีคนเอารัดเอาเปรียบคุณได้นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องเตือนส่วนในเรื่องของการเงินนะครับก็ยังอยู่ในจุดที่ดีของชาวราศีมีนอยู่นะครับเพราะว่าชาวราศีมีนเนี่ยมีดาวพระอังคารเป็นตำแหน่งเจ้าเรือนการเงินค่อนข้างมีความโดดเด่นนะครับเวลาที่จะได้อะไรจะได้ทีหนึ่งเย เยอะๆเพราะฉะนั้นจุดนี้ยังเห็นว่าชาวราศีมีนมีแนวโน้มเรื่องเงินที่ดีส่วนในเดือนสิงหาคมนะครับจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินในเรื่องของอรินะครับหรือว่ามีการซื้อของเข้ามาใหม่ๆนะครับในเดือนนี้อาจจะมีการใช้จ่ายเยอะนะครับแต่หลังจากเดือนสิงหาคมนะครับเข้าเดือนกันยายนเนี่ยครับแนวโน้มของดวงชาวราศีมีนนะครับมีโอกาสเจอคนที่ใช่คู่ครองที่ชอบเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์หลังจากเดือนกันยายนไปแล้วนะครับในเรื่องของความรักก็เป็นโอกาสดีมีโอกาสได้เจอคู่ครองหรือคนรักที่ชื่นชอบพอใจกันส่วนในเรื่องของการงานขยับขยายมีหน้าที่ชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยโคจรเข้าอยู่ในกลุ่มของสังคมจะมีสังคมมี connection ใหม่ๆเข้ามาช่วยผลักดันชาวราศีมีนทำให้ชาวราศีมีนในปลายปีนี้นะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานยิ่งขึ้นไปอีกครับ ดวงในครึ่งปีหลังเนี่ยถือว่ายังอยู่ในกราฟที่ดีในเรื่องของการเงินเพราะว่าดาวการเงินของชาวราศีเมษคือดาวศุกร์แล้วก็ในช่วงจังหวะปลายปีมีแนวโน้มเด่นในเรื่องของเงินก้อนใหญ่เพราะว่าเมษเนี่ยเขามาตั้งแต่เมื่อปี 66พอมีดาวพฤหัสไปร่วมกับดาวอาทิตย์คราวนี้ปีนี้ดาวพฤหัสย้ายเข้าเรือนการเงินก็ส่งผลทำให้มีเงินก้อนเข้ามาแต่ว่าหลายคนเนี่ยที่ลุ้นและยังไม่ได้นะครับต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมามีอิทธิพลของดาวพฤหัสร่วมมฤตยูรวมไปถึงในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยต่างๆราศีเมษจะมีการจ่ายออกไปเยอะเลยทำให้มีปัญหาในเรื่องของหนี้สินได้หรือว่าเงินไม่พอใช้เพราะฉะนั้นช่วงปลายปีอาจจะเป็นจังหวะที่หาเงินเข้ามาได้มากขึ้นแต่ก็ต้องระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของรายจ่ายอยู่ดีเพราะว่าราศีเมษคือเงินเข้าง่ายเงินออกไวส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับในเรื่องคู่ก็มีแนวโน้มเด่นในเรื่องของคู่ครองเกิดขึ้นเพราะว่าการที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าเรือนคู่นะฮะส่งผลทำให้ชาวราศีเมษได้ทั้งเรื่องเงินได้ทั้งเรื่องคู่เรื่องคนที่ชอบนะครับหลายคนโสดนะครับไม่เคยมีคู่เลยปีนี้นะฮะอาจจะเป็นปีทองที่สละโสดสำหรับชาวราศีเมษเลยนะครับที่จะมีโอกาสเด่นเพราะว่าดวงราศีเมษเนี่ยเขาเรียกว่าต้องรวยก่อนถึงจะมีคู่ก็ทำให้มีครบในทุกๆด้านนะครับส่วนเรื่องที่ต้องระวังนะครับในอิทธิพลของดาวเสาร์นะครับกำลังจะโคจรถอยหลังนะฮะในช่วงปลายปีเกี่ยวกับเรื่องของงานเพราะฉะนั้นอาจจะมีบางโปรเจกต์ที่รู้สึกว่าทำแล้วไม่สบายใจหรือว่ามีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องงานก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปนะครับหรือว่าเปลี่ยนแปลงหากลยุทธ์ใหม่ๆเข้าไปจัดการมีผลกระทบในเรื่องงานเกิดขึ้นเหมือนกันในช่วงครึ่งปีหลังส่วนเรื่องการเงินยังเอาอยู่แล้วก็หาได้ตลอดครับ พฤษภเป็นหนึ่งในราศีที่มีปัญหาเยอะนะครับแล้วก็ในช่วงของปี 66 เนี่ยจะพบว่าปัญหาเกิดขึ้นหลายอย่างนะครับบางคนเป็นหนี้สินนะครับแล้วก็ต่อยอดมาจนถึงปี 67 นี้ต้องเคลียร์หนี้ตลอดแต่ละเดือนนะครับเลยทำให้เป็นเรื่องที่ไม่สบายใจเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ข้อสำคัญนะครับคือต้องบอกว่าในดวงของคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยจะมีดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรย้ายเข้ามาทับราศีพฤษภตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนแต่ว่าทำไมยังไม่ปังหรือทำไมรู้สึกว่าไม่เห็นดวงดีเหมือนที่เขาทำนายออกมาเพราะว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยจะค่อนข้างต่างกับราศีเมษเพราะราศีเมษเนี่ยเขาจะมีดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีเมษแล้วเป็นอุดพอดาวพฤหัสย้ายเข้าอะครับดวงราศีเมษจะปังแบบพลุแตกแบบไว ส่วนราศีพฤษภเนี่ยครับเป็นธาตุดินเพราะฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาทับมีโชคแต่จะมาแบบเนิบๆคือค่อยๆเป็นค่อยไปแต่ถามว่าดีไหมดีขึ้นแน่นอนแต่แค่ว่าอาจจะรอจังหวะนิดนึงไม่ได้แบบว่าผีผามแต่ดวงราศีพฤษภมีข้อดีในช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายรอบนี้คือเกิดความมั่นคงเกิดในเรื่องของโชคลาภที่มีคนเข้าหานะครับเรียกว่าโชคพุ่งเข้าทุกทิศทางในเรื่องของการงานเนี่ยจะสำเร็จก่อนจะมีโอกาสใหญ่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์เรื่องงานใหม่ๆนะครับมีงานเยอะขึ้นมีโอกาสเยอะขึ้นแต่ปีทองที่เป็นปีในเรื่องการเงินเนี่ยจะเป็นปี68ให้มองภาพรวมว่า68รายได้ของชาวราศีพฤษภจะเด่นกว่านี้แต่ปี67เนี่ยให้ทำไปก่อนนะครับผม active ในเรื่องของหน้าที่การงานก็จะสำเร็จเห็นผลงานเป็นชิ้นเป็นอันแล้วการเงินจะเด่นในช่วงปลายปีไปถึงปี68ขึ้นไปตอนช่วงนั้นรายได้จะถูกยกระดับขึ้นส่วนในเรื่องคู่นะครับก็มีแนวโน้มเด่นเพราะว่าดาวพฤหัสโคจรเล็งกับตำแหน่งเรือนคู่นะครับส่งผลทำให้ชาวพฤษภนะครับก็มีแนวโน้มที่จะได้เจอคู่ที่ใช่หรือคนที่ถูกใจหรือเป็นกัลยาณมิตรร่วมกันนะครับที่ช่วยมา support ในเรื่องของงานและธุรกิจครับ สำหรับชาวราศีมิถุนนะครับดวงในช่วงครึ่งปีหลังก็ต้องบอกว่าราศีมิถุนยังเป็นหนึ่งในราศีที่เจอปัญหาเยอะกว่าราศีอื่นครับอันนี้อาจจะต้องทำใจนิดนึงเพราะว่าชาวราศีมิถุนมีตำแหน่งของดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานและเรื่องคู่นะครับโคจรย้ายเข้าเรือนวินาศนั่นแปลว่าดวงของคุณเนี่ยหลังจากเมษาเป็นต้นมาจะเริ่มรู้สึกว่างานคลาดเคลื่อนมีการแก้ปัญหาเยอะขึ้นนะครับหรือต้องเข้าไปจัดการหลายสิ่งรวมไปถึงในเรื่องของการเจรจาจะต้องมีการเจรจาแบบลับๆจริงๆคำว่าวินาศทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาตีความว่าเป็นคำว่าเบื้องหลังได้นะครับหรือว่าเป็นการเจรจาโดยไม่เปิดเผยนั่นแปลว่าชาวราศีมิถุนจะต้องใช้กลยุทธ์มากขึ้นส่วนในเรื่องของผลงานนะครับผมจะมีออกมาให้เป็นชิ้นเป็นอันแต่ว่าก็จะเป็นอะไรที่คนอิจฉาเพราะว่าดวงราศีมิถุนเนี่ยจะเป็นเหมือนว่าถ้าทำอะไรที่โดดเด่นปุ๊บก็จะมีอริให้เห็นก็อาจจะต้องรอบคอบในการใช้ชีวิตและเรามาระวังเรื่องคนส่วนในเรื่องของการเงินนะครับผมก็ถือว่ามีแนวโน้มที่สามารถที่จะมีเงินนะครับเข้ามาปลดหนี้ได้มีช่วงเดือนตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนตุลาคมจะเป็นจังหวะที่ชาวราศีมิถุนเนี่ยมีแนวโน้มได้เงินก้อนใหญ่เพื่อใช้ในการปลดหนี้ส่วนในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะต้องระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของคนในเดือนธันวาคมมีแนวโน้มดีในเรื่องของคู่นะครับในเรื่องของความรักในเรื่องของกัลยาณมิตรเข้ามาช่วย support นะครับในเรื่องของการทำธุรกิจถือว่าดีเพราะฉะนั้นในปีนี้อาจจะมีความยากนิดหนึ่งในเรื่องของการจัดการเรื่องงานแนะนำนะฮะให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยไปมูนะครับก็เขาเรียกว่ายิ่งมูจะยิ่งช่วยทำให้สะเดาะเคราะห์พ้นเคราะห์ไปนะครับก็จะทำให้ชาวราศีมิถุนมีความราบรื่นขึ้นครับ ในครึ่งปีหลังเนี่ยดาวพฤหัสก็ยังโคจรทับในตำแหน่งเรือนลาภะนั่นแปลว่าชาวราศีกรกฎมีดวงเด่นเรื่องโชคใหญ่ในรอบหลายปีกรกฎก็ยังมี keyword นี้นะฮะเรื่องของเรื่องโชคแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของบ้านรถที่ดินเรื่องของความสำเร็จที่จะได้ตัวเลขมงคลก็จะเป็นตัวเลขที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านรถที่ดินเป็นธุรกิจนะครับเลขบ้านเลขรถเนี่ยเป็นเลขมงคลของคุณส่วนในเรื่องของคู่เรื่องของคนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยมีคู่เป็นตำแหน่งดาวเสาร์นะครับเป็นประธานของบาปพระเคราะห์และเสาร์เนี่ยโคจรย้ายไปตกเรือนมรณะจะสังเกตว่าราศีกรกฎหลายคนในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเพื่อนในเรื่องของคนหรือในเรื่องของคู่ครองก็อันนี้เป็นปัญหาของชาวราศีกรกฎที่ต้องระมัดระวังส่วนเรื่องโชคมีแน่นอนการที่ได้โชคใหญ่แบบฟุกๆไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าการลงทุนก็จะได้กำไรเข้ามาเป็นชิ้นเป็นอันสรุปแล้วเรื่องการเงินเด่นแต่เรื่องคนเรื่องคู่ไม่ค่อยดีครับผม สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับดาวประจำตัวเนี่ยคือตำแหน่งของดาวอาทิตย์เป็นธาตุไฟแล้วก็ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะมีเกณฑ์ที่ต้องช่วยเหลือคนค่อนข้างเยอะเป็นผู้ให้เป็นคนที่เหมือนมีบารมีและมีคนเข้าหาเพื่อที่จะคาดหวังในเรื่องของผลประโยชน์ของคุณเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาอาจจะกระทบมาเยอะแล้วแต่ในปีนี้ครึ่งปีหลังก็ยังต้องระมัดระวังอยู่ครับเพราะว่าตำแหน่งอริเล็งชาวราศีสิงห์ครับคืออริเนี่ยคือตำแหน่งดาวเสาร์เสาร์โคจรเข้าไปตำแหน่งเรือนปัตตานีแปลว่าคู่ครองคนนะครับเล็งดาวประจำตัวคุณนั่นแปลว่าคุณมีอริศัตรูคอยเพ่งเล็งอยู่หรือคนที่เข้ามาเอาเปรียบคุณนั่นเองนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ต้องระวังในช่วงครึ่งปีหลังส่วนในเรื่องของงานครับมีการเติบโตขึ้นอย่างแน่นอนใน part ของการทำธุรกิจนะครับการขยับขยายหน้าที่การงานและตำแหน่งเพราะว่าตำแหน่งของดาวพระพฤหัสนะฮะโคจรเข้าทับในเรือนการงานของคุณนะครับหลายคนงานเยอะขึ้นไม่ได้เป็นห่วงกังวลเรื่องงานนะครับเป็นห่วงว่าจะจัดการหรือว่าบริหารยังไงนะครับให้ทันไม่ได้เดือดร้อนเรื่องงานแต่ว่าเรื่องคนเนี่ยเป็นปัญหามากที่สุดเพราะฉะนั้นเรื่องคนจะต้องคอยดูเป็นพิเศษเพราะตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณเครียดหรือไม่สบายใจในช่วงครึ่งปีหลังได้ครับ ดวงในครึ่งปีหลังเนี่ยชาวราศีกันก็ดีขึ้นอันนี้ก็คือเป็นความชื่นอกชื่นใจได้เลยเพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้นะฮะคือดาวพฤหัสตกเรือนมรณะ1ปีเต็มนะครับในปี66มาจนถึงกลางปี67ก็เขาเรียกว่าดวงชงนะครับในเรื่องของราศีรวมไปถึงมีราหูเล็งลัคนาทำให้ชาวราศีกันเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นคือเรื่องของความคาดเคลื่อนหลายอย่างที่รุ้นคาดหวังไว้ไม่ค่อยได้มีความผิดแผนไม่เป็นไปตามที่วางแผนไว้ตรงนี้นะจะต้องอาศัยในเรื่องของการทำซ้ำๆเหมือนว่าถ้าหากว่าเราต้องการสิ่งไหนนะครับแล้วไม่ได้นะครับเราก็ต้องใช้ความพยายามมากขึ้นเป็นการแก้ดวงชาวราศีกันเพราะว่าราหูเล็งดวงคุณเนี่ยมันจะมีเหมือนเขาเรียกว่ามีเงา มีความมืดมนมาปกคลุมทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการเท่าไหร่แต่ว่าครึ่งปีหลังดาวพระพฤหัสก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับในเรือนสุภะเข้าในตำแหน่งของเรือนการเงินด้วยนะครับทำให้ชาวราศีกันเนี่ยมีโอกาสทางการเงินนะครับจากเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาช่วยผลักดันรวมไปถึงการได้เงินเพิ่มการมีรายได้เพิ่มต่อเดือนใครที่ลุ้นในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าเลื่อนเงินเดือนมีการได้เงินเดือนเพิ่มแน่นอนหรือว่าถ้าใครทำธุรกิจก็จะเห็นว่ารายได้ต่อเดือนเนี่ยมากกว่าในช่วงครึ่งปีแรกแต่ดาวราหูนะฮะที่เป็นอริของดวงเล็งชาวราศีกันต้องระมัดระวังเรื่องคนเรื่องสุขภาพแล้วก็สิ่งที่ลุ้นไว้มากๆบางทีอาจจะไม่ได้อันนี้อาจจะต้องทำใจนะครับเราอาจจะมีสิ่งอื่นๆที่ดีรองรับอยู่ก็ค่อยๆดูกันไปชาวราศีกันยังอยู่ในช่วงที่ถือว่าดีกว่าครึ่งปีแรกแต่มันมีปีที่ดีกว่านี้รออยู่นั่นคือปี68ครับ เป็นหนึ่งในราศีที่มีดาวพระพฤหัสโคจรเข้าตกเรือนมรณะนั่นแปลว่านะฮะชาวราศีตุลก็จะต้องระมัดระวังในเกี่ยวกับเรื่องของตัวตนค่อนข้างเยอะขึ้นมาหน่อยเพราะว่าการที่ดาวพระพฤหัสตกเรือนมรณะเนี่ยหนึ่งในเรื่องของสุขภาพก็ต้องดูแลเป็นพิเศษในเรื่องของการเลือกการตัดสินใจต่างๆแต่ชาวราศีตุลนะครับเป็นดวงพิเศษอย่างหนึ่งเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยคือตำแหน่งเจ้าเรือนอริการที่อริโคจรเข้าตกเรือนมรณะนั่นแปลว่าศัตรูแพ้ภัยก็คือว่าดวงคุณเนี่ยชนะในทุกๆด้านนะครับผมเอาชนะในเรื่องอุปสรรคได้แต่มันก็ต้องมีความยากความเหนื่อยเข้ามาให้แก้ไขเหมือนกันส่วนในเรื่องของการเงินนะครับจะเห็นว่าตำแหน่งของดาวการเงินของชาวราศีตุลเนี่ยคือตำแหน่งพระอังคารแล้วการที่ดาวพฤหัสย้ายรอบนี้คือเล็งกับตำแหน่งดาวอังคารเลยนะครับได้ตำแหน่งเกณฑ์คู่สมพลเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลก็มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนแบบฟลุกๆลองพิจารณาดูนะฮะในช่วงครึ่งปีหลังว่าจะได้จากไหนนะครับบางคนอาจจะขายที่ได้หรือว่าได้เงินจากมรดกหรือว่าได้เงินที่เกี่ยวกับประกันก็ได้นะครับตรงนี้เป็นจุดเด่นของชาวราศีตุลส่วนในเรื่องของโอกาสใหญ่ๆในชีวิตก็มีแนวโน้มดีในเรื่องของต่างประเทศในเรื่องของธุรกิจออนไลน์นะครับจะทำให้ชาวราศีตุลสามารถหาเงินได้เยอะเป็นพิเศษส่วนในเรื่องของความรักก็ยังต้องดูไปก่อนนะครับผมเพราะว่าดวงชาวราศีตุลเนี่ยเด่นเรื่องคู่ในปีหน้ามากกว่าเพราะฉะนั้นปีนี้อาจจะไปเน้นในเรื่องของการได้เงินแล้วก็โชคแบบฟลุกๆแล้วก็ระมัดระวังรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพตัวเองครับ ต้องบอกว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้เด่นในเรื่องของคู่มากๆครับเพราะว่าแนวโน้มนะฮะหลายๆปีที่ผ่านมาชาวราศีพฤศจิกคนไหนที่โสดไม่มีโอกาสได้เจอคู่ครองเลยเรียกได้ว่าอยู่คนเดียวมาตลอดปีนี้นะฮะเป็นปีที่ชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ได้สละโสดเพราะว่ามีดาวพระพฤหัสโคจรเข้ามาในตำแหน่งเรือนคู่นะครับถ้าหากว่ามีคู่เนี่ยเราจะรวยด้วยก็คือเรียกได้ว่าได้คู่อุปถัมภ์คู่สายเปย์หรือว่าคู่ที่ทำให้ชีวิตคุณมีเป้าหมายมีความก้าวหน้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครโสดอยู่ก็ลองหาคู่นะครับอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เลยและที่สำคัญนะครับชาวราศีพิจิกเป็นหนึ่งในราศีแปลกนะครับเขาเรียกว่าพิเศษไม่เหมือนใครเป็น ราศีแมลงเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกจะมีอิสระในเรื่องของการทำงานการหาเงินโดยเฉพาะการเดินทางไปต่างประเทศดวงโกอินเตอร์สามารถทำธุรกิจร่วมกับต่างชาติได้หรือว่ามีแนวโน้มได้เงินจากต่างประเทศเข้ามาก็จะดีมากส่วนในเรื่องของการเงินก็ในช่วงเดือนกันยายนเป็นจุดพีคจะมีแนวโน้มได้เงินก้อนใหญ่ดาวการเงินเด่นมากส่วนในเดือนตุลาคมจะมีรายจ่ายเยอะแล้วพอเข้าเดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนของคุณเองเนี่ยคุณจะได้โอกาสใหญ่ๆจากคนเข้ามานะครับเรื่องของเพื่อนเรื่องของคู่เรื่องของแฟนคนอุปถัมภ์ถือว่าเป็นปีทองนะครับในเรื่องของการที่ได้รับสิ่งดีๆจากคนใกล้ตัวครับ ดาวประจำตัวคือตำแหน่งของดาวพระพฤหัสคราวนี้ชาวราศีธนูเนี่ยมีดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนอรินั่นแปลว่าในช่วงปลายปีก็ยังต้องระมัดระวังรอบคอบในทุกด้านเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าการที่ดาวประจำตัวทับเจ้าเรือนอริมันเหมือนว่าตัวเราเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาหรือว่ามีคนนำปัญหามาให้เรื่องของอุปสรรคก็ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นราศีธนูจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแต่การเข้าเรือนอรินี้นั่นแปลว่าก็มีโอกาสที่จะผลักดันตัวเองให้ไปสู่จุดที่สำเร็จดีขึ้นแสดงว่าคุณมีเป้าหมายมากขึ้นหลายคนอาจจะมีความคาดหวังตั้งหวังนะครับว่าปีนี้เป็นปีที่เราจะต้องประสบความสำเร็จแล้วจะต้องยกระดับชีวิตบางคนนะครับไม่เคยทำธุรกิจก็อาจจะเป็นปีที่เราตัดสินใจนะฮะที่อยากจะลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆอยากจะมีรายได้เพิ่มอยากจะมีความมั่นคงในชีวิตในด้านต่างๆก็ถือว่าเป็นปีแห่งการขวนขวายแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องรอบคอบการลงทุนเล็กๆหรือว่าไม่ได้ใช้เงินเยอะทำได้ดีนะครับส่วนการลงทุนที่ใช้เงินก้อนยังไม่เหมาะยังไม่ได้เป็นปีที่เหมาะของคุณนะครับเป็นปีที่ปั้น branding ตัวเองผลักดันตัวเองนะครับให้สำเร็จด้วยตัวเองหรือเป็นการเรียนรู้เพื่อนำพาตัวเองเนี่ยไปสู่สังคมใหม่ๆไปสู่จุดที่สำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมครับแต่ก็ยังอยู่ในภายใต้ของการรอบคอบครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ